สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tungsai นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะคุยกันในหัวข้อทำไมถึงไม่มีกีตาร์ all spruce โอเค สวัสดีครับ พอดีมีคำถามจากท่านหนึ่งนะครับ เข้ามา หลายวันแล้วแหละนะครับทำไมเราถึงเจอกีตาร์ all mahogany all koa แต่กลับไม่มี all spruce และ all rosewood บ้างครับ โอเค เป็นคำถามที่ดีนะครับ คำถามพวกนี้ผมก็เคยสงสัยอยู่นะครับ แต่พอตอนทำกีตาร์แล้วเนี่ยเริ่มเข้าใจมากขึ้นนะครับ กีตาร์เนี่ยมันจะถูก combination ด้วยไม้ชนิดต่างๆ คือประกอบด้วยไม้ชนิดต่างๆนะครับ ทีเนี้ยในแต่ละส่วนนะครับ มันก็จะใช้ไม้ที่แตกต่างชนิดกันนะครับ ด้วยเหตุผลหลักๆ หนึ่ง คือเรื่องของการสั่นสะเทือนนะครับ สอง คือเสียงนะครับ สาม คือความแข็งแรงนะครับ ต้องบอกก่อนว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างสั้นนะ เดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟัง ตัวไม้ที่เราใช้ทำกีตาร์เนี่ย เราจะแยกย่อยเป็นไม้ชนิดมีความแข็งระดับอ่อนเนาะ มีความแข็งระดับกลาง แล้วก็มีความแข็งมาก อันนี้คือสำหรับคอนเทนต์นี้นะ เดี๋ยวจะว่ากันแค่นี้นะครับตัว spruce เนี่ยมันจะมีความอ่อนกว่าชนิดอื่นนะครับ ทีนี้ตัวที่มีความแข็งมากที่สุดเนี่ยจะเป็น rosewood นะครับ ในในสามชนิดนี้เนาะ ส่วนความแข็งระดับกลางนะครับ ก็จะมี mahogany กับ koa ซึ่ง mahogany กับ koa เนี่ย มันก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะ koa จะ นิ่มกว่านะครับ ภาพรวมมันจะเป็นประมาณนี้ ในส่วนการทำกีตาร์ไม้หน้าเป็นส่วนที่ต้องการความยืดหยุ่นนะครับ ไม้หน้าต้องการความยืดหยุ่น ดังนั้น ไม้ที่มี range ของความแข็งแรงหรือความยืดหยุ่นเนี่ยอยู่ในระดับอ่อนกับระดับกลางเนี่ยมันจึงถูกเอาไปทำเป็น top ได้เป็น soundboard ได้นะครับ ซึ่งไม้ rosewood เนี่ยถามว่าทำได้ไหมจะเอาจริงๆก็ทำได้ ถ้าเกิดจะรั้นหรือว่าจะทำนะครับ สามารถทำได้ แต่อย่างที่บอกคือผมเคยบอกไปแล้วว่า rosewood ก็มีหลายประเภทเนาะดังนั้นความแข็งความอ่อนของ rosewood เนี่ย มันก็จะมีที่สามารถเอาไปทำได้ แต่ rosewood ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ควรทำเพราะ มันไม่มีความยืดตัว ลักษณะ type ของไม้ soundboard เนี่ยมันต้องมีการยืดตัว สามารถยืดตัวได้นะครับ ทีนี้กลับมาดูที่ back side นะครับ จริงๆตัว side เนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นมาก คือตัว side เนี่ยมีหน้าที่แค่อย่างเดียวคือแข็งแรงนะครับ ผมเคยพูดไปแล้วว่ามันให้มองภาพมันเป็นกลองกลองชุดอะไม้ขอบกลองเนี่ย ไม้กลองด้านรอบเนี่ยก็คือไม้ข้างนะครับ ตัวที่เป็นหนังกลองด้านบนที่เราเอาไว้ตีเนี่ยมันต้องมีความยืดหยุ่นดังนั้นมันจะเป็น soundboard นะครับ ส่วนตัวล่างก็คือไม้ back นะครับ ประเด็นของมันคือไม้กีตาร์เนี่ยมันจะแตกต่างกับกลองนิดนึงคือกลองเนี่ยด้านล่างเนี่ยหนังกลองเนี่ยมันจะยืดนะครับ ซึ่งกีตาร์เนี่ยจะทำให้มันยืดมากๆแบบนั้นไม่เหมาะนะครับ เดี๋ยวเล่ากัน กลับมาที่ ตัวไม้ข้างเนาะไม้ข้างต้องแข็งแรงดังนั้น จริงๆเราใช้ไม้อะไรก็ได้นะครับไม้อะไรก็ได้ จะเป็นไม้อัดก็ได้แต่แค่ทำให้มันแข็งแรงหน้าที่มันมีแค่นั้นส่งทอดเสียงยึดความแข็งแรงนะครับตัวนี้เคยพูดไว้แล้วส่วนไม้หลัง ไม้หลังเนี่ยมันไม่ควรที่จะยืดตัวมากด้วยเหตุผลถ้ามันยืดตัวมากการที่มันจะ drive เสียงในแง่ของการสั่นสะเทือนระยะยาวมันจะไม่สามารถทำได้ซึ่งกีตาร์มันจะต่างกับกลองตรงนี้สมมติเราตีกลองไปปึ้งนะครับหนังกลองด้านล่างมันจะยุบยวบ อย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่เราต้องการกับกีตาร์นะครับคือตัวไม้หลังต้องมีการ drive สั่นสะเทือนในระยะยาวและมีการตอบสนองเพื่อให้มันเด้งให้มันชิ่งตัวที่เป็น air mass กลับไปที่ไม้หน้ามันจะต่างกับกลองตรงนี้สมมุติว่ากีตาร์ตีไปปึ้งไม้หลังมันต้องสั่น และต้องสั่นในระยะยาว นะครับซึ่งมันก็จะเป็นภาพรวมของการ matching ของไม้หน้าไม้หลัง ทีนี้การสั่นในระยะยาวเนี่ยมันจะช่วยสร้าง sustain นะครับมันก็จะแตกต่างกับกลองตรงนี้สมมุติเราตีกีตาร์ปึ้งไม้หลังมันจะปึ้ง ลักษณะมันจะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเป็นกลองตีปึ้งมันจะปุ๊บ นะครับเหตุผลของมันมีประมาณนี้ดังนั้นไม้ที่เอามาทำไม้หลังจึงไม่ควรเป็นไม้ที่นิ่มมากนะครับมันเลยต้องเป็นไม้ที่ค่อนข้างเป็นไม้แข็งดังนั้นเราก็เลยเห็น koa เห็น mahogany นะครับเห็น rosewood เอามาทำไม้หลัง กลับไป recheck นิดนึงไม้มีความแข็งอยู่สามระดับผมจะตีคร่าวๆสำหรับคลิปนี้นะครับมีอ่อนมีกลางมีแข็งนะครับ ไม้ที่สามารถเอาไปทำ top ได้ก็คืออ่อนกับกลางนะครับส่วนไม้ที่เอาไปทำ backside ก็คือแข็งกับกลางนะครับ มันจึงเป็นเหตุผลว่าเราจะไม่เจอ all spruce เพราะว่าไม้หลังที่เป็น spruce ไม่เหมาะนะครับและมันจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเราไม่เจอ all rosewood เพราะว่าไม้ rosewood ไม่ได้ยืดตัวขนาดนั้นเราต้องการให้ไม้มันยืดตัวเพื่อรองรับการสั่นของสายคือ capture จากสายมาให้ได้เต็มที่สุดนะครับลักษณะมันจะเป็นประมาณนี้ โอเคทั้งหมดทั้งมวลน่าจะมีเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆครับสวัสดีครับ